ภาษาไทยง่ายๆกับครูบี การพูด การพูดเป็นการสื่อสารในชีวิตประจำวัน โดยใช้ถ้อยคำ น้ำเสียง และกิริยาอาการ ถ่ายทอดอารมณ์ ความรู้สึกนึกคิด ความรู้ ประสบการณ์ ตลอดจนความต้องการของผู้พูด ให้ผู้ฟังได้รับรู้และเกิดการตอบสนองค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้การพูด 4 ประเภทนะคะ ก็คือ พูดแนะนำตัว พูดสนทนา พูดโน้มน้าวใจ และพูดโต้แย้งค่ะ การพูดแนะนำตัว เป็นการแนะนำตัวต่อบุคคลอื่น เพื่อน หรือที่ประชุม อันดับแรก เราต้องเริ่มกล่าวคำว่าสวัสดีก่อนค่ะ เพื่อเป็นการทักทายผู้ฟังของเรา หลังจากนั้นบอกชื่อ นามสกุล เพิ่มเติมว่าเป็นใคร อยู่ที่ใด หรือบอกหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายในวันนี้ค่ะ นอกจากนี้เราสามารถเพิ่มเติมข้อมูลในส่วนที่อยากแนะนำให้ผู้อื่นได้รู้จักกับเรา เช่น ความชอบ ลักษณะนิสัย เป็นต้น เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างการพูดแนะนำตัวด้วยกันนะคะ
สวัสดีค่ะ บุษรินทร์วงลีลานนท์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อเกรซนะคะ อายุ 18 ปีค่ะ กำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนวัดอินทารามนะคะ ความสามารถพิเศษนะคะ เต้นรำแล้วก็ร้องเพลงค่ะ กิจกรรมยามว่างนะคะ ร้องเพลงแล้วก็อ่านหนังสือแล้วก็ฟังเพลงด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ ลิตาจมราภาค่ะ ชื่อเล่นชื่ออิงแลนด์ค่ะ อายุ 19 ปีค่ะ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตรค่ะ อิงแลนด์เป็นคนเฮฮาค่ะ สนุกสนานร่าเริงค่ะ วันนี้จะมาโชว์ความสามารถพิเศษร้องเพลงค่ะ แอบบอกรักเธอทุกวัน ได้ยินฉันบ้างไหมเธอ อยากจะรู้ที่ละเมอได้ยินไหม แอบคิดถึงเธอทุกวัน บอกรักกันที่ได้ไหม ถ้าหากว่าฟ้าสลายก็ยอมหายไปพร้อมเธอ ขอบคุณค่ะ
ต่อไป การพูดสนทนา เป็นการพูดคุยที่ใช้มากในชีวิตประจำวัน เช่น การสนทนาในครอบครัว ญาติพี่น้อง สนทนากับเพื่อน สนทนากับบุคคลอื่น ในสถานที่ต่างๆ ซึ่งอาจจะรู้จักหรือไม่รู้จักก็ได้ การสนทนาจะราบรื่น ควรมีข้อปฏิบัติดังนี้ 1. สนทนาเรื่องที่อยู่ในความสนใจของคู่สนทนา เช่น เหตุการณ์ปัจจุบันที่น่าสนใจ หรือเรื่องราวที่เพิ่งผ่านไปได้ไม่นาน 2. ใช้คำพูดและแสดงกริยาท่าทางที่สุภาพ 3. พูดเรื่องส่วนตัวของตนเองและผู้อื่นให้น้อยที่สุด 4. ถ้าความเห็นไม่ตรงกัน ควรขัดแย้งอย่างนุ่มนวล ใช้เหตุผลและไม่ใช้อารมณ์ 5. รู้จังหวะในการเปลี่ยนแปลงเรื่องที่สนทนาเพื่อลดความขัดแย้งและเปลี่ยนเรื่องได้อย่างแนบเนียน 6. สนทนาด้วยไมตรีจิต ยิ้มแย้ม แจ่มใส ต่อไป การพูดโน้มน้าวใจ เป็นการพูดที่ให้ผู้อื่นเชื่อถือ หรือมีความเห็นคล้อยตามเรา เช่น พูดเชิญชวนให้ร่วมกิจกรรมใดกิจกรรมหนึ่ง พูดโฆษณาสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ เป็นต้นค่ะ การพูดโน้มน้าวใจให้ราบรื่น ควรมีข้อปฏิบัติดังนี้ 1. ใช้ภาษาเชิงเสนอแนะ ขอร้อง วิงวอน และเร้าใจ ไม่บังคับขู่เข็ญผู้อื่นจนเกินไป 2. แสดงเหตุผลประกอบที่หนักแน่น เห็นจริง ทำให้เกิดความเชื่อถือ 3. เสนอทางเลือกให้เห็นทั้งด้านดีและด้านเสีย 4. สร้างบรรยากาศให้สนุกสนานเพลิดเพลิน ผ่อนคลาย สบายๆ และไม่เคร่งเครียด 5. พูดให้เกิดความรู้สึกเห็นด้วยอย่างแรงกล้า และเร้าใจให้ปฏิบัติทันที เรามาดูตัวอย่างการพูดโน้มน้าวใจด้วยกันนะคะ ตัวอย่างการเชิญชวนทำกิจกรรม
สวัสดีค่ะ เบล อาราเบลล่านะคะ รองอันดับ1 Miss Tourism World Thailand 2020 ค่ะ เบลขอเชิญชวนเยาวชนอายุ 15-30 ปี ที่มีใจรักในงานจิตอาสา สานต่ออุดมการณ์ของผู้ให้ในนาม อาสายุวกาชาดร่วมขับเคลื่อนพลังแห่งความดี ส่งต่อความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมสู่สังคม ร่วมกับสภากาชาดไทยค่ะ สนใจสแกน QR Code ด้านล่างนี้ หรือกดไลค์เพจอาสายุวกาชาดสภากาชาดไทย เพื่อติดตามข่าวสารของสำนักงานยุวกาชาดค่ะ สมัครกันเข้ามาเยอะๆนะคะ แล้วพบกันค่ะ
ตัวอย่างการโฆษณาสินค้า
ตัวแรกเราจะพูดถึง cleanser ที่แบบว่าทุกคนน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตานะคะ ก็คือ Cetaphil Gentle Skin Cleanser จึงมีใส่ราคาไว้ให้ขวามือบนนะคะ ก็อย่าลืมเช็คกันด้วย ตัวนี้ก็คือใช้ได้ทุกสภาพผิว ใช้ได้ตั้งแต่เด็กทารกยันแบบว่าวัยคุณพ่อคุณแม่เลยคือ เป็น product ที่ friendly สำหรับทุกเพศทุกวัยทุกอายุ จริงเพิ่งมีคลิปรีวิว Cetaphil แบบเต็มๆไปนะคะ ก็สามารถไปดูกันได้ ความเห็นส่วนตัวจริงก็คือ cleanser ตัวเนี้ยล้างหน้าแล้วแบบว่าผิวมันชุ่มชื้นมากๆ มันอ่อนโยนมากต่อผิวจริงๆ คือใครที่แบบผิวแพ้ง่ายช่วงนี้ ผิวระคายเคือง ผิวเป็นสิวใช้อะไรก็แสบ ลองใช้ตัวนี้ดูนะคะ เพราะว่าเขามีค่า pH ที่แบบใกล้เคียงกับผิว คือล้างหน้าไปก็แบบผิวสะอาดแต่ว่าไม่ระคายเคือง แล้วก็ผิวชุ่มชื้นมากๆ
การพูดสุดท้ายที่จะเรียนรู้ในวันนี้ก็คือ การพูดโต้แย้ง ความคิดเห็นของคนเราที่มีต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่ง มักจะมีอยู่สองประเภทก็คือ เห็นด้วยและไม่เห็นด้วย การพูดโต้แย้ง เป็นการแสดงความไม่เห็นด้วยต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งค่ะ ในการพูดโต้แย้งแสดงความไม่เห็นด้วย มีข้อควรปฏิบัติที่ไม่ก่อให้เกิดผลร้ายตามมาภายหลัง คือ 1. พูดโดยใช้น้ำเสียงสุภาพ นุ่มนวล 2. ใช้เหตุผลสนับสนุน เพื่อแสดงว่าไม่ได้ใช้อารมณ์หรือความรู้สึกส่วนตัว อาจยกตัวอย่างเปรียบเทียบ แสดงให้เห็นจริง 3. รู้จักเลือกแสดงการโต้แย้งในเรื่องที่สร้างสรรค์ เรื่องใดที่โต้แย้งแล้วไม่เกิดประโยชน์ควรหลีกเลี่ยง และสุดท้าย ไม่พูดส่อเสียด พูดสอด หรือแสดงกิริยาอาการที่ไม่เหมาะสมค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างการพูดโต้แย้งด้วยกันนะคะ ในหัวข้อ เรียนออนไลน์กับเรียนในห้องเรียนแบบไหนดีกว่ากัน
ดิฉันอยากจะชวนคิดแบบนี้ค่ะว่าฝ่ายค้านคะคุณมั่นใจได้ยังไงคะว่าการเรียนว่ายน้ำไม่สามารถเรียนออนไลน์ได้คุณแน่ใจเหรอคะทำไมเราไม่เอาเทคโนโลยีมาใช้ให้เป็นประโยชน์ในการเรียนรู้ล่ะคะยกตัวอย่างเช่นให้นักเรียนของเราเนี่ยเรียนทฤษฎีก่อนก็ได้ว่าการวาดแขนวาดยังไงตีขาตียังไงองศาต้องเป็นยังไงหลังจากนักเรียนของเรารู้ทฤษฎีแล้วเราก็ให้เขาลงสระค่ะเขาจะได้มีเวลาในการฝึกภาคปฏิบัติจริงได้มากกว่าดิฉันยังมีความคิดเห็นว่าเราสามารถเอาเทคโนโลยีมาอยู่ในการเรียนรู้และจะขอสนับสนุนว่าการเรียนรู้ออนไลน์ยังไงก็ดีกว่าการเรียนในห้องเรียนค่ะ ดิฉันมีข้อยกตัวอย่างมาให้ดูด้วยนะคะยกตัวอย่างเช่นบิดาแห่งการศึกษาท่านหนึ่งเลยค่ะชื่อเบนจามินบลูมค่ะท่านนี้เคยบอกเอาไว้ว่ามันเป็นเรื่องที่ nonsense มากๆเลยที่เราจะคาดหวังให้นักเรียนทุกคนต้องได้ผลลัพธ์ในการเรียนรู้เหมือนกันโดยเฉพาะผู้ใหญ่ค่ะผู้ใหญ่ของเราต้องการอิสระในการเรียนรู้ค่ะเราต้องการจะ control เราต้องการจะควบคุมเองเรื่องไหนเราอยากเรียนเราจะเรียนเรื่องไหนเราไม่สนใจหรือเรารู้สึกว่าเราได้แล้วเราก็ skip ไปค่ะผู้ใหญ่เราเมื่อมีอิสระในการเรียนรู้เขาจะอยากเรียนมากขึ้นและเมื่อเขาอยากเรียนมากขึ้นผลลัพธ์ในการเรียนรู้ก็จะดีขึ้นด้วยพูดง่ายๆก็คือจิตวิทยาการเรียนรู้ของผู้ใหญ่เรียนเองโตเองนักเลงพอค่ะและนั่นคือเป็นการสนับสนุนว่าการเรียนออนไลน์ยังไงก็ดีกว่าการเรียนในห้องเรียนค่ะ ต่อให้ฝ่ายเสนอจะพูดยังไงว่าเรียนออนไลน์ดีกว่าเรียนในห้องเรียนดิฉันก็ไม่เชื่อค่ะแม้ดิฉันจะยอมรับว่าคนเรามีการเรียนรู้หรือสไตล์ความชอบในการเรียนรู้แตกต่างกันแต่ไม่ได้แปลว่าการเรียนออนไลน์จะดีกว่าการเรียนในห้องเรียนค่ะทุกคนเพราะอะไรการเรียนในห้องเรียนเวลาเราเจอผู้เรียนที่มีสไตล์การเรียนรู้แตกต่างกันเรียนในห้องเรียนปรับได้มากกว่าตั้งเยอะค่ะเช่นนักเรียนบางคนชอบการมองเห็นเราก็ให้เขาเห็นภาพเยอะๆนักเรียนบางคนชอบการได้ยินเราเปิดเพลงให้เขาฟังก็ได้ค่ะหรือแม้กระทั่งบางคนชอบเรียนด้วยการลงมือทำโอ้โหอันนี้เรียนในห้องเรียนยิ่งดีกว่าเรียนในออนไลน์เลยค่ะแต่ถ้าจะให้ยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆค่ะการเรียนโดยประสาทสัมผัสโดยการดมล่ะคะอยากถามหน่อยค่ะถ้าเกิดสมมติคุณกำลังจะสอนให้คนเนี่ยเป็นบาริสต้ามันจะต้องมีการดมกลิ่นของกาแฟคุณเรียนออนไลน์ได้เหรอคะนักเรียนจะรู้ได้ยังไงคะว่ากลิ่นนี้เป็นกลิ่น fruity เป็นกลิ่นกุหลาบเป็นกลิ่นนู่นกลิ่นนี่ก็ไม่ได้ค่ะคุณจะให้เขาไปดมยังไงคะเรียนในออนไลน์ค่ะนี่เป็นเพียงตัวอย่างเดียวนะคะในเรื่องความหลากหลายของการเรียนค่ะแต่การเรียนในห้องเรียนเนี่ยยังสามารถดีกว่าการเรียนในออนไลน์อีกคืออะไรคือการสร้าง community ค่ะเนี่ยสมมติเรียนบาริสต้าด้วยกันเนี่ยเขาขึ้นดอยไปด้วยกันค่ะไปดูเมล็ดกาแฟไปดมมาด้วยกันเนี่ยการมี community จะทำให้เขาเติบโตและแพ็คแน่นรวมกันดีกว่าการเรียนในออนไลน์อีกค่ะ สุดท้ายนี้ดิฉันก็เลยอยากจะขอค้านนะคะการที่บอกว่าการเรียนออนไลน์ดีกว่าเรียนในห้องเรียนขอค้านอย่างแน่นอนค่ะ
น่าสนใจใช่ไหมล่ะคะเด็กๆ การพูดเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้งานต่างๆสำเร็จไปได้ด้วยดี ผู้มีความสามารถในการพูดจึงเป็นผู้มีอำนาจอยู่ในตัว ก่อให้เกิดผลดีในการดำเนินชีวิต ทั้งในด้านการทำงานและการใช้ชีวิตนั่นเองค่ะ คุณครูอยากฟังการพูดของนักเรียนบ้างค่ะ ให้นักเรียนนะคะ อัดคลิปวิดีโอพูดแนะนำตนเอง โดยบอกชื่อจริง นามสกุล ชื่อเล่น โรงเรียน ลักษณะนิสัย ความชอบ พร้อมแสดงความสามารถพิเศษของตัวเองในเวลาไม่เกิน1 นาทีนะคะ ส่งคลิปการพูดของเด็กๆ มาที่ไลน์ส่วนตัวของคุณครูได้เลยนะคะ